สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพามาดูสิงห์โบราณนะครับท่านผู้ชม
วันนี้นะครับผมน้องพีนะครับ ได้มาทำบุญทอดกฐินนะครับผมที่จังหวัดยโสธรนะครับผม ซึ่ง ที่อยู่ที่วัดในหมู่บ้านครับ แต่ว่าวัดนี้นะครับผม เป็นวัดโบราณนะครับ ซึ่งสร้างมาตั้งแต่พ.ศ. 2496 นะครับผม และสร้างอุโบสถเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2402 นะครับผม นี่นะครับ นี่เป็น วัดโบราณนะครับผม สร้างมานานมากเลยนะครับ
ใช่
อันนี้จะเป็นใบเสมานะพี่เนาะ
ใบเสมาหิน อันนี้เราอยู่นอกเขตอยู่นอก
นี่เป็นใบเสมานะครับผม ซึ่งจะมีทุกด้านนะครับ ด้านนี้ก็มีนะครับผม แต่ว่าไฮไลท์ของเราเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้นะครับผม น้องพีครับเดี๋ยวพาเพื่อนมาดูหน่อยว่าคืออะไร
อุโบสถ
อันนี้นะครับผม น้องพีนี่คืออะไรครับ
สิงห์ สิงห์
นี่คือสิงห์นะครับผม
สิงห์โบราณ
ลักษณะของศิลปะสมัยโบราณนะครับผมที่ ชาวบ้านสร้างหรือว่าผู้มีจิตศรัทธา ที่สร้างถวายที่วัดนะครับผม ก็จะมีลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับผม ลักษณะแบบนี้ที่เราเห็นก็จะมีคล้ายๆกันก็คืออยู่ที่วัดพระธาตุขามแก่นนะครับผมที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
คล้ายๆกัน
ใช่ เป็นลักษณะคล้ายกันเลย ก็คือ เราจะมองเป็นอย่างอื่นนะครับผม อันนี้คือเป็นสิงห์นะครับผม
ใช่ นี่มีขนนี่มีขนคอเนี่ย
ใช่ อันนี้จะเป็น สีแดงเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวเราไปดูอีก
ใช่ มีตัวเมีย
ตัวหนึ่ง
อันนี้ตัวผู้ อันนั้นตัวเมีย
ใช่ไหม พี่รู้ได้ไงว่าไหนตัวผู้ตัวเมีย
ดูจากเล็บสิ เล็บแดง
ดูจากเล็บ <laughs> เล็บแดง
กับอันนี้สีทอง
อันนี้พี่คิดว่าเป็นตัวผู้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเล็บทองอะไรทองหมดเลย ปะ
อันนี้คือสิงห์นะครับผม
วันทอง
อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าอุโบสถนะครับผม
โบราณ
อุโบสถนี้ก็คือสร้างมานานแล้วนะครับ
โบราณมาก
แปลกไหมพี่
สิ่งแบบนี้มันก็แปลกอยู่ไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่
ใช่
เคยเห็นแต่
ถ้าไม่ใช่ของโบราณนะ เราก็จะไม่ได้เห็นแบบนี้นะครับผม
ใช่ แต่นี่เป็นของโบราณ มีการบูรณะมาหลายรอบมาก เริ่มเห็นรอยร้าวเนี่ย ใบไม้ก็เริ่มขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเราพาดู เดินดูรอบๆหน่อยไหม
ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะ ที่เรายังไม่ได้ดู
เดี๋ยวเราปรับภาพนิดนึง
แต่ที่เนี่ยจะมีพระเยอะหน่อยนะ พระจะเยอะเป็นพิเศษ
ตรงนี้จะเป็นอุโบสถนะครับผม
ใช่
เดี๋ยวเราจะให้ดูด้านหน้าก่อนนะ
ที่เนี่ยมีศาลาเยอะมาก ศาลาไหว้พระตัก แล้วก็เห็นไหมอยู่ด้านหลังอ่ะ
มีอีกอย่างหนึ่งนะครับน้องพี อันนี้คือหน้าโบสถ์นะ อันนี้เป็นอุโบสถ อันนี้ที่ถูกปิดไว้นะครับผม
มันเป็นปูนปั้นพระพุทธเจ้า
เดี๋ยวป่าจะซูมให้ดูนะ
เป็นรูปปั้นพระพุทธเจ้า แล้วก็มีลิงถวาย ของแล้วก็ช้าง
อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับ พระปางประจำวันพุธไง พุธกลางคืนไง
แต่ว่าเป็นปางนั่งสมาธิแทน
ใช่ ใช่ ดูลักษณะของ องค์พระนะน้องพี่ครับ ดูนี่นะ
ใช่ เป็นนั่งสมาธิ
นี่คือการปั้นแบบสมัยโบราณเลยนะครับผม
ใช่ ดูจากรูปลักษณ์ก่อนดิ เหมือนมาก
นี่เป็นช้าง
ช้างกับลิง
ใช่ แล้วก็ลิง
แล้วก็เป็นจิตรกรรมฝาผนัง ด้านหลังเป็นรูปต้นไม้ มีรัศมีสีฟ้า
โอเค เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆ
ตรงนู้นมีศาลาพระด้วย ศาลาพระนี่อันนี้ก็แบบ น่าจะสร้างขึ้นมาใหม่ เป็นพระแบบเหมือนของจีนนะ พระเนี่ย เหมือนจีนมากเลย พระจีน
แต่ป่าก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ
พระทรงผมแบบเนี้ย
พี่ดูจาก
ดูจากผม
ผมของท่านนะ
ผมนี่ไม่เหมือนเลย ผมพระทั่วไปจะกลมแล้วก็แหลมๆ แล้วก็มี
เป็นเหมือนใบบัวไปปิดอยู่ข้างบนหัวท่านน่ะ
หรือว่า
พี่สังเกตไหม
พระอุปคุต
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ แต่ว่ามีบัว <laughs> มีเหมือนใบบัวปิดอยู่บนหัวท่านเงี้ย
แต่ก็มีหลายแบบนะ
ก็แปลกดีนะครับผม
พระอุปคุตหรือเปล่า
ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นแบบนี้เนาะ
พระอุปคุตหรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็มีลวดลายแบบ อยู่ด้านล่างด้วยนะพี่เนาะ
เป็นป่าฐานลูกป่า
โอเค เดี๋ยวเราไปด้านนู้นกันดีกว่า
ใช่ มีอีกเยอะ อีกเยอะแยะเลย ที่เนี่ย อีกเยอะแยะ
ถ้าเป็นของเก่าของโบราณนะครับผม ส่วนมากนะครับ งานปั้นอะไรต่างๆเนี้ย ของเขาก็จะอาจจะ
เป็นแบบนี้
ดูไม่ดูเขาเรียกว่าอะไรอาจ
ไม่ ค่อย
จะไม่ค่อย
สมส่วน
สวยงามหรือว่าสมส่วนเท่าไหร่แต่ว่า มันก็เป็นเอกลักษณ์นะครับผมในการทำ ซึ่งมันก็มีความเป็นมาที่ยาวนานเนาะพี่เนาะ
ใช่เป็นพันปีก็มี เก่ามากมีการบูรณะมาหลายครั้ง สีก็เริ่มแบบนั่นแหละสีแบบ ซีดมาก สีไม่สดเลย
อันนี้ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ รอบๆของวัดนะครับผม
ใช่ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละวัดจะไม่มีประตู
อันนี้จะเป็น
ศาลา
ศาลาไม้เนาะพี่เนาะ ศาลาไม้ที่วันนี้ที่เราจะขึ้นไปทำบุญกฐิน
เหมือน กุฏิ
กันด้านบนนะครับผม
เหมือนกุฏิเลย น่าจะเหมือนกุฏิมากกว่า น่าจะเป็นกุฏินะอันเนี้ย วันทอดกฐิน
น้องพีครับเดี๋ยวเราพาไปดูพระดีกว่า
ใช่ตรงนี้มีเยอะมาก เยอะมากเลย
ของบางอย่างก็
ไม่เก่า ของบางอย่างก็ทำใหม่ อันนี้ช้างเก่า
ใช่ก็มีทั้งของเก่าทั้งของใหม่นะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็
นี่ช้างเก่า
เราไม่แน่ใจว่า
เก่า เก่าไหม
การสร้างเนี้ย
มันเป็นยังไง
คือสร้างมานานหรือยังนะครับผม
แต่เขาสร้างได้ยังไงกันเนี่ย
แต่ก็ดูลักษณะดูอันนี้พี่ว่าเป็นอะไรเป็นสิงโตใช่ไหม
สิงโต นี่
ดูขาเขา
ขา ขาหนีเข้าไปกับตัวเลย
หรือว่า เขาวาง ลงไปกับพื้นเลยเนาะพี่เนาะ
น่าจะใช่
ก้อนหินนี้ก็อาจจะเป็นหินโบราณก็ได้นะพี่เนาะเป็นเหมือนหินศิลาแลงน่ะ
ใช่เป็นหินทรายแดง
อ๋อเหมือนหินที่เขาเอามาทำนั่นเลยครับน้องพี
หินแกะสลัก
ใช่ที่แกะสลัก
พระต่างๆเลย
ไม่ใช่
ใบเสมา
ใบเสมาใช่
น่าจะได้จากอันนี้แหละมี3ก้อนเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นส่วนที่เหลือนะครับผมที่เขา
เก็บเอาไว้
เก็บเอาไว้นะครับผม
น่าจะเป็นหินที่เหลือ หินน่าจะเก่าแก่มาก
พี่พามาดู
พระศิวลี
ด้านนี้นะครับผม
ทำไม
จะเป็นองค์พระศรีวลีนะครับ
ส่วนหน้าบันข้างบนเนี่ย
แล้วก็มีองค์หลวงพ่อนะครับผม
หลายองค์เป็นเกจิ
หลายองค์มากนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับผม
ใช่เยอะแยะเลยพระศิวลีจะอยู่ตรงกลาง
พระศรีวลีนะครับอันนี้เราซูมให้ดูใกล้ๆเนาะ
ข้างบนมีจิตรกรรมฝาผนังด้วย ข้างบนน่ะหน้าบัน
นี่คือองค์พระศิวลีนะครับ
มีพระอันนี้ด้วยพระนารายณ์ ข้างบนเป็นหน้าบันพระนารายณ์ พระนารายณ์สีเขียว
ด้านบนก็จะเป็นพระนารายณ์เนาะพี่เนาะ
บนอนันตนาคราช
เดี๋ยวไปซูมให้ดูนะ
ค่อนข้างใหญ่อยู่ แบบนี้เลยแหละ พญานาคเจ็ดเศียรปกไว้กันแดด ด้านนี้เป็นหลวงพ่อทองคำ
ส่วนด้านนี้นะครับผม ก็จะเป็นองค์หลวงพ่อทองคำนะครับ
แล้วบ้านนั่นเป๊ค่ะเสลภูมิถึงมาทอดกฐิน
องค์ใหญ่มาก
ค่ะมัน
ดูสิ องค์ค่อนข้างใหญ่นะ
กี่ขั้นก็ไปได้บ้านบอกมาถ่าย
องค์หลวงพ่อทองคำ
ห่มผ้าด้วย
กินน้ำมาน้ำรถเก็บมาน้ำ
มีการห่มผ้าด้วย
สวยไหมพี่
สวย
พี่ว่านี่เป็นพระโบราณไหมพี่
ก็โบราณแหละมีรอยร้าวด้วยสีหลุดด้วย
เป็นการปั้นแบบโบราณเนาะ
อันนี้ค่อนข้างสมส่วน
นั่งไหว้ดิ นั่งไหว้แล้วก็ถ่ายรูป นั่งหันหน้ามาทางนี้ก็ได้
องค์ใหญ่มาก
อันนี้เป็นพระอะไรครับ
อันนี้เหมือนเป็น พระนั่งสมาธิ
นี่เป็นลักษณะของแบบ พระที่เป็นพระสมัยก่อนนะครับผม ก็จะมีการปั้นที่
ใช่
มีความสวยงามแ
ไม่ค่อยสมส่วน
บบชาวบ้านที่ ปั้นด้วยจิตศรัทธานะครับผม
พระโบราณก็จะไม่ค่อยสมส่วนแบบนี้แหละขาก็จะไม่ค่อยสมส่วนหน้าก็จะไม่ค่อยสมส่วนเอียงเอียง
อันนี้จะเป็น
พระแม่ธรณีบีบมวยผม
พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ
สีเป็นแบบครีมครีมแดงๆเขียวๆตอนนี้
ก็ถ้างานโบราณก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกับเป็นงานปั้นสดไง พี่มาทางนี้ครับ
ปั้นสด มีลูกแก้วด้วย
มีลูกแก้วด้วยเนาะ
สะท้อน ตอนสะท้อนนี่
มีลูกแก้วด้วย อันนี้เป็น ลูกแก้วพญานาคหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้สีทองเลย
คนก็ไปเสียไปเงี้ยนงเงี้ยนาคยังไป แต่แล้วที่นี่
<laughs>
มีอีกเยอะเลย อันนี้
อันนี้เดี๋ยวเราจะไปดู
เจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิมกันนะครับ
เจ้าแม่กวนอิมโบราณ ดูสิ สีดำขึ้นเลยเนี่ย
ปกติตาม วัดที่เป็นวัดหมู่บ้านพี่
ใช่
ส่วนมากนะก็จะไม่ค่อยมีเจ้าแม่กวนอิมเท่าไหร่นะ
วัดบ้าน ใช่
แต่นี่ถือว่ามีครบเลยนี่ มีเจ้าแม่กวนอิม เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ
เจ้าแม่กวนอิมอยู่ในศาสนาพุทธนิกายมหายาน
นี่คือเจ้าแม่กวนอิมนะครับผม
แล้วก็ยังมีอีก ทุกอย่างที่อยู่ในวัดนี้มันเก่าไปหมดเลย ต้นไม้ก็งอกขึ้น
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
ตาม ต่างๆไม่รู้อ่ะ ไม่รู้จักด้วย
อันนี้เหมือนนาจาหรือเปล่าเทพนาจาหรือเปล่า อันนี้ป๋าก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้จักเทพจีนเลย มีแต่องค์เดียวรู้แต่แม่เจ้าแม่กวนอิมนี่แหละ
พี่แต่ป๋าเห็นอย่างหนึ่งนะพี่
อะไร
พี่ดูหอระฆังตรงนู้น
เก่ามาก
เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปดูที่หอระฆังนะครับ
หอระฆังนี่แบบ ขึ้นสนิมแล้วอ่ะดำไปหมดแล้วอ่ะต้นไม้ก็ขึ้นด้วย แล้วตอนนี้เขาก็มีการ ทำหอระฆังใหม่ขึ้นมาแล้ว
หอระฆังนี้น่าจะเป็นหอระฆังโบราณนะพี่เนาะ
ใช่ หอระฆังเก่าเลย
ดูรูปทรงต่างๆนะครับผม
ยอด
ยอดนี้หักไปแล้วนะพี่เนาะ
ตรง ยอดมณฑปนี่แบบ ยอดมณฑปแบบ หักเลยอ่ะไม่มีฉัตรด้วย เก่ามาก
ก็สร้างตั้งแต่พ.ศ. 2400 อ่ะ 2496
นานมาก
ใช่ อันนี้เป็นหอระฆังนะครับผมเห็นระฆังไหมครับ
ใช่
นี่คือระฆังนะครับผมหอระฆังเก่านะครับผม
ตรงนู้นก็ยังมีอีก
โอเคครับน้องพี เดี๋ยววันนี้เราจะจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็มี คนมาที่วัดเริ่มเยอะขึ้นแล้วเนาะเพราะว่ามาทอดกฐินที่วัดนะครับผม น้องพีครับเดี๋ยวเราจะจบคลิปตรงเจ้าแม่กวนอิมกันนะครับผม
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกด Subscribe นะคะท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับน้องพีบ๊ายบาย วันนี้มาทอดกฐินกัน